แม่พาสิคะอะไรก็อยู่หกทับอะไร
หกทับอะไรอีก
หกทับนี่ค่ะแม่เพื่อนโทรมาเมาแล้วเดี๋ยวเราแกไปคุยกับเพื่อนก่อนนะคะ
ไอ
ไปแล้วนะ บายบาย รู้สึกยังไม่พอใจอ่ะขึ้นมาแช่น้ำที่มีฟองเยอะอีกรอบ สวัสดีค่ะทุก ทุก ทุกคน
อืมอ่ะโอเคโดนอ่ะยังไงวันนี้เราอยู่กันที่
เมอร์เวนพิกค่ะ
อ่าเราอยู่ที่ Movenpick Pattaya นาจอมเทียนนะครับซึ่งวันนี้เราเปิดคลิปกันในนี้เพราะอะไร
ซึ่ง
ไม่ได้ต้องการจะโชว์อ่างน้ำว่ามันใหญ่หรอกนะแต่มันใหญ่จริงๆแต่ที่เรามาปิดในนี้ แต่ที่เรามาเปิดคลิปในนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เอามันเงียบสุดแล้วแต่มันยัง
เพราะว่ามันเงียบสุดแล้วเพราะแม่ข้างนอกมันคุยกันเจียวจ้าวเด็กวิ่งกันมากมายมากเลย
ไม่ใช่เด็กไม่กันมากมาย
แม่เด็กคนเดียวแต่ทำเอาห้องปวดเลยเอาวันนี้
แล้วแกพาใครมาด้วย
พาน้องชายของไอ้แก้วนะคะ
และที่เราพักวันนี้นะครับก็คือห้อง Family Suite ที่ Movenpick ครับนั่นไงนี่แค่คนเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าห้องสวีทที่ Movenpick นั้นมีอะไรบ้างแต่ตอนนี้จะให้ร้อยแก้วเป็นคนพาดูแล้วนะ
อันนี้คือประตู connect เลยแก้ว
ใช่เพราะว่าอันนี้จะเชื่อมกับห้องนี้
ที่เราไปเปิดคลิปเมื่อกี้อ่ะมีประตู
ใช่
แล้วก็จะ
connect
คือคือคือหลายคนน่ะพอมาเป็นห้องห้อง
มีเด็กคนหนึ่ง
connect กันได้เนี่ยอยากจะอยู่ห้องใหญ่แต่ติ๊กเนี่ยพอมาเป็นห้อง connect กันปุ๊บเนี่ยติ๊กอยากอยู่ห้องเล็กเพราะอะไรป่ะเพราะห้องใหญ่มันมีที่รับคงรับแขกแล้วมันเจียวจ้าวไงติ๊กอยากอยู่ห้องเงียบๆโอเค
อ่าอันนี้ก็คือห้องยายอ่าคุณยายพาคุณยายพานภัสมาเที่ยวด้วยซึ่ง
นั่นไง ทำไมเจอกล้องแล้วเงียบอ่ะแล้วพอเมื่อกี้ไม่มีกล้องโอ้โหคุยกันไม่ได้หยุดเลยทำไมอย่างนี้เงียบอันเนี้ยพอเจอกล้องทำไมเงียบอ่ะ
อ่า
ผมนี่แหละครับตัวก่อกวน
อ่านี่แหละค่ะตัวดีเลย
โอ้โห อันนี้เป็นห้อง รับแขกใช่ไหมครับซึ่งเป็นห้อง่รับแขก
ใช
ก็จะกว้างๆเห็นวิวสวยๆแบบนี้เลยถ้าเป็นห้อง connecting room เนี่ย มันจะเป็นห้องที่มีเตียงนอนแล้วก็มีห้องรับแขกมันก็จะดูอลังการมากที่จะไปอยู่ห้องเล็กๆของติ๊กไง
นี่ยังไม่มีใครนอนเพิ่งมาถึงแต่ว่าร้อยแก้ว
สาบานได้ว่าไม่มีใครนอนจริงๆนะ
ร้อยแก้วจัดการ
มีแต่คนวิ่งผ่านเนี่ย อ้าว และจุดเด่นของ Movenpick อย่างหนึ่งเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นห้องไซส์ไหนก็ตามนะครับ type ไหนก็ตามคุณจะได้เห็นวิวทะเลหมดและที่สำคัญคือนี่ bathtub ตรงนี้ให้คุณได้แช่น้ำอย่างมีความสุขว้าว
ถึงจะเป็นห้องสองห้องนอนก็คือมี bathtub ให้ทั้งสองห้องนอน
นี่ประมาณ นี่แปดห้องนอนแล้วนะเนี่ยเพราะตรงไหนก็นอนได้หมดนี่ดูห้องสุขาอยู่หนใดก็ใหญ่โตมากนี่คือห้องที่มี rain shower ก็ใหญ่โตมโหฬารมากแถมพอทำออกมาเสร็จปุ๊บก็นี่ได้อีกคือแค่ห้องนี้ห้องเดียวก็ใหญ่กว่าห้องนอนที่บ้านแล้วมั้งน่ะ
Okay.
อ่ะเนี่ยจะไปดูระเบียงก็ดูแม่เดินอีกหรือเมื่อกี้จะถ่ายรูปกันเนี่ยถึงต้องไปเปิดตัวกันข้างใน
แล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่เขาเป็นอะไรกันเนี่ย
เพราะอะไรเพราะว่าแม่
เฮ้ยเขาเป็นอะไรกัน
แม่จังหวะกับซีนไม่ค่อยจะได้กันบอกให้ เมื่อกี้แม่มาข้างนอกจะออกไปผัก ผักไม่ใช่บอกแม่เลื่อนเลื่อนเออทะเลที่นี่วันนี้คลื่นสวยมากนะครับ
เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ pattaya น้ำใสฝนจะตกนะนี่เราดูข้างล่างนี่มีสวนน้ำสระว่ายน้ำน่าว่ายมาก
ไปกินข้าวแล้วไปดูกันว่าว่าบรรยากาศโรงแรมเนี้ยมันติดตาตึงใจกันแค่ไหน
ทุกคนคะตอนระหว่างที่เลเกอร์กำลังรออาหารมานะคะเลเกอร์ก็เจอเรื่องตื่นเต้นอย่างหนึ่งคือครูเขาอะเอาเว็บไซต์มาแล้วว่าเราจะได้อยู่ห้องอะไรเลเกอร์ขอดูแป๊บหนึ่งนะคะเลเกอร์ตื่นเต้นมาก
ว่าป .หก จะได้อยู่ห้องอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากอยู่ห้องอะไรอ่ะ
อย่าอยู่หกทับสองแต่ได้แต่ได้อยู่หกอะไรไม่รู้อะ
อ่ะดูดู
แม่ทายสิคะเลเกอร์อยู่หกทับอะไร
หกทับอะไรดี
หกทับสี่
หกทับสี่
อย่าอยู่หกทับสองอย่าอยู่หกทับสอง กับหกทับห้าหนูอยู่หกทับสี่
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
เพราะหนูอยู่หกทับห้ากับหกทับสองหนูอยู่ห้องไหนก็ได้ที่ แบบ โอ้ก็สองห้องเนี้ย นี่ค่ะแม่เพื่อนโทรมาเมาแล้วเดี๋ยวเลยแกไปคุยกับเพื่อนก่อนนะคะ
คุยเลยคุยเลยไม่ต้องปิดกล้องคุยเลยคุยเลยจะได้รู้
ฮัลโหล ก็ไม่รู้ว่าในกลุ่มไลน์เขาส่งกันมาอย่างนี้ ไม่แม่เพราะว่ามันมีห้องอื่นมาด้วย นิดนึง
มันไม่รู้เรื่องอะไรฟังมาได้ยินว่าเพื่อนเขาไปอยู่หกทับสองหกทับห้าตัวเองดันไปอยู่หกทับสี่เนาะ
เครียดเลยเครียดเครียด
กระจายห้องเขาด้วย
โอ้ปลอบใจตัวเองโถปลอบใจเพื่อนและปลอบใจตัวเอง
อย่างน้อยก็ดีนะ
ร้อยแก้วมันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ก็ยังดีที่มีเพื่อนอันดา
อันดาอยู่ห้องเดียวกันใช่ไหม
อันดาอยู่กับหนู
อุ่นใจยัง
อุ่นใจ
โอเคนะ
กูไม่มีเพื่อนไปกินข้าวแค่นี้แหละ
Okay.
<laughs> กูไม่มีใครนั่งนั่งเล่นด้วย เพราะว่าเลยแก้วจะเป็นคนชวนเพื่อนคุย ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยก็มีเพื่อนสนิทสองสามคนงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะที่นี่แพนเค้กน่ากินมากกินกันเลยโอ้โหน่ากินมากเลยค่ะแป้งนุ่มน่าจะนุ่มมาก เจ๊สปาเกตตี้คาโบนาร่าก็อร่อยอะเจ๊
ร้อยแก้วชิมของเพโซ่ไหม
ชิมแล้วอร่อยเหมือนกัน
อร่อยเนาะ
ยอดไปเลยป้าอ้อ
โหดูปากซะก่อน
Okay. อ่ะกะเพราเนื้อวากิว ได้กินแต่กะเพราเนื้อแหละ
ชิ้นใหญ่มากอ่ะ
โอ้โห
อันนั้นของเรา
แอบกินหน่อยไม่ได้ไงอ่ะ
อันนี้อันนี้เธอสั่งมาเนี่ยเมนูนี้อะไร
ครัวซอง scramble เอา ผมอ่ะอร่อย เนี่ยดูนี่
อันนี้เป็นกะเพราเนื้อ
อืม
แซ่บแซ่บ
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงๆ โอ้ยอยากให้กินมากเลยอ้อมามานั่งกิน
ทุกคนครับอันนี้นะคะร้อยแก้วกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วร้อยแก้วก็เลยจะมาระเบิดพลังที่ สนามเด็กเล่นของ Movenpick นะคะดูสิคะที่เนี่ยสนามเด็กเล่นน่ะน่าเล่นมากแต่ร้อยแก้วอ่ะจะขอมาเล่นที่สไลเดอร์ เพชรซ่า
โซ่ลงมาแล้ว
มันจะเป็นสไลเดอร์เหมือนบ้านฮอบบิทเลยค่ะแม่มันจะเหมือนเป็นถ้ำ แล้วก็มีเพชรโซ่ไม่ขึ้นทางนั้น ตัวแสบ
จะมาเข้าทางออกค่ะไป
ตัวเราจะลงทางไหนกันดีเอาหัวลงไปไหม เอาซ้อนกัน
นั่งซ้อนได้ไหมคะ
ได้ครับ Okay.
เอาไปต้องลองไปนะ
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
แม่แม่สวยนะ
โห
เอ๊ะขยับเข้าไป
ร้อยแก้ว
เอ๊ะ ไปแล้วนะคะแม่
ไปเลยพร้อมไหมเพโซ่
จับเชือกไว้ครับ
ต้องจับทั้งสองคนนะ
ไป
เห็นไหมครับ
ฮึบเออ อย่ายกอย่ายกอย่ายกไปดิ สนุกครับ
เสียวป่ะเสียวท้องไหม
No.
เอ้ยเมื่อกี้ยังเสียวท้องอยู่เลย
ตอนแรกตอนแรกเสียวแต่ตอนนี้ไม่เสียว
รอบนี้ไปคนเดียวใช่ไหม
อันเนี้ยตอนแรกก็แบบเสียวท้องอะเจ๊ไม่อยากเล่นแล้วว่าเจ๊มาหลังๆโอเค ไปแล้วนะ บายบาย
ร้อยแก้วเป็นลิงแล้วตอนนี้ ลงได้ไหม
ลงได้คนอย่างเล็กก็ลงได้อยู่แล้ว เยี่ยม ตักขนมได้นะคะ
พอตอนเราจะพูดก็จะตักขนม เราอยู่ที่พาโนรามาคลับเล้านะครับ อยู่ในชั้นสามของ Movenpick Pattaya นะครับ
เราเราจองห้องเราเราเขาก็แถมขับเราให้เราด้วย
ใช่ใช่เราเราในห้องที่เราจองมันมี benefit ตัวนี้คือ club lounge ซึ่งใครก็ตามต้องชอบสิ่งนี้มาก เรามาเพื่ออะไรรู้ไหมกินน้ำให้เย็นๆมันจะมีอะไรบ้างนี่อ่ะดูหน่อย มีแซนด์วิช มีขนม มีขนม แล้วก็มีขนม
แล้วก็มีขนม
แล้วก็มีน้ำผลไม้ที่เราก็สามารถสั่งเขาได้ แล้วก็มีน้ำในตู้เย็นนี่
ใครอยากกินน้ำอัดลม
อ่าน้ำอัดลมนี่ก็จัดไป
เฮ้ยเห็นวิปครีมเพียบเลย
เพชรโตชอบวิปครีมมากค่ะอันนี้อันนี้อันนี้น่ากินอันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็น่ากินแม่อันนี้ก็น่ากินแต่แม่
น่ากินทุกอย่างเลย
งั้นเดี๋ยวเลยแก้วไปตักก่อนนะคะ
ตักเผื่อแม่ด้วย
เลยแก้วรู้สึกติดใจน้ำแอปเปิลที่นี่มากมันอร่อยแบบหวานขึ้นใจเลยอะค่ะแม่
ชื่อใจหวานอมเปรี้ยว
ตอนนี้นะคะเราก็เป็นเวลาเย็นแล้วเราก็จะเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเสร็จแล้วเราก็จะลงไปเล่นน้ำต่อเลยค่ะ
เล่นน้ำต่ออีกแล้วเหรอ
ใช่
ป้าจะไปพาย surfboard นะป้าจะพายคายัก
พร้อมแล้วก็โดดแล้วนะคะ ว่ายมาช่วยหน่อย ว่ายมาช่วยหน่อย เราสบายสบายไปนะคะเพราะเราจับบอลอย่างเงี้ย เราก็ลอยได้ เว้นแต่ว่ามันจะมันจะเอียงนี่แหละ เดินเลย แม่หนูเล่นน้ำกับยายสองคนนะ
อ้าว
ทุกคนคะเดี๋ยวเลยก็จะไปเล่นสไลเดอร์นะคะคอยดูเลยก็จะมาจรวดเป็นจรวดมาอย่างนี้เลย จรวดไม่ได้แล้ว ตอนนี้นะคะเล่นน้ำก็เสร็จแล้วแบบ รู้สึกยังไม่พอใจอ่ะขึ้นมาแช่น้ำที่มีฟองเยอะอีกรอบ ว้าย เราลองมาเร็ว
โอ้โห
เดี๋ยวเปิดฟองเพิ่มให้
ที่เห็นตรงนี้นะครับเราไม่ได้ใช้สบู่หรืออะไรของโรงแรมนะเราใช้เราซื้อมาเองนะนี่
เราซื้อมา อ่ะป๊าป๊าทำให้เด็กเพิ่ม
เจ๊จะเอาฟองสบู่
เหมือน ที่นี่ไม่จำเป็นต้องมีออนเซ็นก็ได้
นี่ไปก็เจ๊จะทำเป็นเจ้าของ ว่าดูเจ๊
โอ้โห
โอ้ย
แม่อย่าเตะน้ำนะน้ำร้อนมาก
ให้เป็นน้ำอุ่นไง
นะคะตอนนี้นะ
เต็มเต็มหน้าครับท่านผู้ชม
ดูหน้าดูหน้า
ที่เนี่ยสนุกมากเลยนะคะและถ้าใครชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เจ้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย